You won't go wrong.
Time goes by and I can't control.
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้อยู่กับช่อง penonepen Channel นะคะ วันนี้จะพามาชม ต้นไม้เป็นว่านไม้มงคลนะคะ ว่าเป็นอะไรบ้าง ตามไปชมเลยค่ะ เป็นต้นไม้ที่บ้านเพนเองนะคะ ปลูกแบบธรรมชาติค่ะ ไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่นะคะ ชอบค่ะ ชอบปลูกต้นไม้มงคลนะคะ ต้นนี้ก็สวยนะคะ เป็นทับทิมสยามหรือว่าหมากเมียหมากผู้นะคะ ก็ไม่เข้าใจต้นไม้เท่าไหร่ ต้นนี้ก็เป็นมหาจักรพรรดิค่ะ กำลังออกดอกนะคะ ถ้าพูดชื่อไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะคะ ต้นนี้ก็เป็นต้นเศรษฐีใหม่นะคะ ตั้งแต่ได้ต้นนี้มานะคะ ต้นเศรษฐีใหม่สอง สองกระถางนะคะ ก็จะมีโชคมีลาภเรื่อยๆค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคนรักต้นไม้นะคะ ส่วนต้นนี้นะคะเป็นโชคเก้าชั้นนะคะ กำลังออกดอกเลยค่ะ แต่ต้นไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ ถ้าต้นเก้าชั้นออกดอกนะคะ ก็จะมีโชคมีลาภเข้ามาค่ะ ที่เราเห็นอยู่นี้ก็เป็นเดฟกระดุมนะคะ ใส่กระถาง สวยมากเลยค่ะ เลี้ยงง่ายนะคะทุกคน ส่วนต้นนี้ก็เป็นว่านเสริมทรัพย์นะคะ กำลังแตกยอดสวยมากเลยค่ะ การที่นำไม้มงคลเข้าในบ้านหรือนำมาปลูกในบ้านนะคะ ก็เป็นสิริมงคลมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นใบเงินนะคะ ใบดูดเงินค่ะ บางคนก็เรียกใบสตางค์นะคะ ปลูกต้นนี้ก็จะได้มีเงินมีสตางค์นะคะทุกคน ว่านเศรษฐีใหม่ พลอยไพริน ต้นเสริมทรัพย์นะคะทุกคน สวยมากๆเลยค่ะนี่กลุ่มเสน่ห์จันทร์นะคะ เป็นเสน่ห์จันทร์ขาวจันทร์แดงนะคะ จันทร์เขียวด้วยค่ะ เป็นว่านเสน่ห์มหานิยม ทำมาค้าขายนะคะ กวักนะคะ ต้นนางกวักนะคะ เป็นกวักที่นิยมปลูกกันมากๆเลยค่ะ ปลูกง่ายมากๆเลยนะคะ นี่ก็เป็นต้นโชคเก้าชั้นนะคะ ว่านโชคเก้าชั้น นี่ก็เป็นดอกโบตันค่ะ กำลังออกดอกสวยงามเลยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ
Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? 'Cause I know that it's